ประนมกร แนบอุระอัญชลี ยกจรดเกสีวันทาไทย อภิวาทด้วยเสียงกล้าวเนาจิตใจ เบญจางคประดิษฐ์ ถวายพระศาสดา องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสรู้กล่อมเกลาเกลิกแกล่งกล้า เลิศพระธรรมทะเลอล้ำเทศนา ชี้ทางโปรดสัตว์ทั่วล่าพ้นทุกภัย น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎกยอยกแจ้ง สอนถ้วนแล้วสิ้นเคลือบแคลงสิ้นสงสัย สวมศรัทธาพระคุณรัตนตรัย เป็นหลักชัยแห่งชีวิตตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบถวายความเคารพแด่หลวงพ่อ พระราชวัชรธรรมภานี พระประธานสงฆ์วัดปัญญานันทาราม ท่านพระอาจารย์พระมหาด็อกเตอร์เฉลิมปิยทัศสีเจ้าอาวาส พระอุปัชฌาย์ พระมหาสมพงษ์กันตธรรมโม เจ้าคณะตำบลคลองหก ตลอดถึงพระเถรานุเถระทุกรูป ธรรมสวัสดีน้องสามเณรทุกรูป และเจริญพรไปยังญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาสาธุชนทุกท่าน อาตมาภาพพระอิทธิพลธนปาโรมีเดช เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรมจากพระไตรปิฎกก่อนเทศนา ดังนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบ พระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบสองฉบับมหาจุฬา สังยุตตนิกายสคาทวรรค พระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายเอกนิบาต ขอนอบน้อมแด่ผู้มีพระภาค อรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น รูปาทิวรรค หมวดว่าด้วยรูป เป็นต้นที่ครอบงำจิตบุรุษและสตรี ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาค ได้รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เราไม่เห็นรูปอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่จะครอบงำจิตบุรุษอยู่ได้ เหมือนรูปสตรีนี้ ภิกษุทั้งหลาย รูปสตรีย่อมครอบงำจิตของบุรุษอยู่ได้หนึ่ง ข้อสอง เราไม่เห็นเสียงอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่จะครอบงำจิตของบุรุษอยู่ได้เหมือนเสียงสตรีนี้ เสียงสตรีย่อมครอบงำจิตของบุรุษอยู่ได้สอง ข้อสาม เราไม่เห็นกลิ่นอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่จะครอบงำจิตบุรุษอยู่ได้เหมือนกลิ่นสตรีนี้ กลิ่นสตรีย่อมครอบงำจิตบุรุษอยู่ได้สาม ข้อสี่ เราไม่เห็นรสอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่จะครอบงำจิตบุรุษได้เหมือนรสสตรีนี้ รสสตรีย่อมครอบงำจิตบุรุษอยู่ได้สี่ ข้อห้า เราไม่เห็นโผฏฐัพพะ การสัมผัสทางกายอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่จะครอบงำจิตของบุรุษอยู่ได้เหมือนโผฏฐัพพะสตรีนี้ โผฏฐัพพะสตรีย่อมครอบงำจิตของบุรุษอยู่ได้ห้า ข้อหก เราไม่เห็นอื่นแม้อย่างหนึ่งที่จะครอบงำจิตสตรีอยู่ได้ เหมือนรูปบุรุษนี้ รูปบุรุษย่อมครอบงำจิตของสตรีอยู่ได้หก ข้อเจ็ด เราไม่เห็นเสียงอื่นแม้อย่างหนึ่งที่จะครอบจิตของสตรีอยู่ได้เหมือนเสียงบุรุษนี้ เสียงบุรุษย่อมครอบงำจิตของสตรีอยู่ได้เจ็ด ข้อแปด เราไม่เห็นกลิ่นอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่จะครอบงำจิตสตรีอยู่ได้เหมือนกลิ่นบุรุษนี้ กลิ่นบุรุษย่อมครอบงำจิตของสตรีอยู่ได้แปด ข้อเก้า เราไม่เห็นรสอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่จะครอบงำจิตของสตรีอยู่ได้เหมือนรสบุรุษนี้ รสบุรุษย่อมครอบงำจิตของสตรีอยู่ได้เก้า ข้อสิบ เราไม่เห็นโผฏฐัพพะอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่จะครอบงำจิตของสตรีอยู่ได้เหมือนโผฏฐัพพะของบุรุษนี้ โผฏฐัพพะบุรุษย่อมครอบงำจิตของสตรีอยู่ได้สิบ ท้ายที่สุดนี้ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎก จงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดสุข เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนสมไข ขอเดชะพระไตรรัตน์กำจัดภัย เจริญชัยเจริญสุขทุกท่านเทอญ
ที่จบแล้ว
นมัสการพระอาจารย์ ธรรมสวัสดีญาติโยมสาธุชนทุกท่าน